ภิกขุที่ไม่ได้เผยแผ่ ไม่เห็นจะต้องทำ คุณอยู่วัดเฉยๆนั่งสมาธิเดินจงกรม เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่า อยู่ได้ นะ พอแล้ว นะรัตนะห้าแล้ว นะอ่า และคุณดำรงกัลยาณวัตรของพระศาสดาไว้เนี่ย ไม่ถูกสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม นะหรือใครๆในโลกเนี่ย ชักจูงออกไป สู่กัลยาณวัตรอื่นๆได้เนี่ยนะ คุณมีความกตัญญูต่อพระศาสดานะ รัตนะห้าแล้ว ผู้มีความกตัญญูหายาก อืม นะ อะไรที่พระเจ้าให้เลิกเราเลิกอะไรที่พระเจ้าให้ทำเราทำ นี่ไงเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนะ ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ วัตโกตุละมงคลพระเจ้าบอกให้เลิกเราเลิก นะ มรรคแปดพระเจ้าบอกให้เดินตามเราเดิน มันดีสุดยอดแล้วนะ มิจฉาทิฏฐิท่านให้ละสัมมาทิฏฐิท่านให้เจริญ เราก็ทำแล้ว นะ มันคือสุดยอดแล้ว นั่นแสดงความกตัญญูต่อพระศาสดาแล้ว เป็นบุคคลหาได้ยากในโลกแล้ว ไม่ต้องกล่าวธรรมก็ได้ นะ ถ้า อินทรีย์ด้านนั้นไม่พอ นะ ไม่ได้เป็นผู้มีธรรมชาติแห่งการทรงจำดี จับฉวยไม่ได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย โต้ตอบเขาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะ แต่ใครจะมาดึงเราไป ทำพิธีกรรมแบบสมณพราหมณ์เราอื่นเราไม่ไป ดึงคนนี้ไม่ได้ ไม่มีใครดึงพระอรหันต์ไป รดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ไปปลุกเสก ไปบนบานศาลกล่าวดูหมอดูฤกษ์ดูยาม เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะดึงทิฏฐิของพระอรหันต์นะ ให้เซไปทางอื่น ไปนั่งบูชาไฟบูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์บูชาน้ำ ไม่ใช่ฐานะ นะ ของอริยสาวก นะ ของพระตถาคต นะ งั้นคนที่มั่นคงกับพระศาสดาก็จะไม่โดนดึงไป ไม่ถูกดึงโดย โดยองค์ความรู้ของผู้ที่ต่ำกว่าสัมมาสัมพุทธะนะ เนี่ย แค่ความมั่นคงแค่นี้ก็คือสุดยอดแล้ว นะ